นั่นขวดตั้งอยู่นั่นเอารถน่ะ
ว่าตั้งอยู่ใช่ พูดเสียอยู่
นั่นขวดตั้งอยู่นั่นน่ะ
เอายาใส่กันมัน
อย่าใช้กันเลย
อย่าลงเลย
โดดเตียวไปหางแล่นกัน ขั้นนั้นนวล ขั้นแข็งมาอยู่
เก็บของเก็บของ
เที่ยงถุงเขามันไปใส่ถุงมันเก็บใส่เอาไปถวายเพิ่น
เก็บของบัน
เอาเอาปวดโลออก
เอาเอาจานน้ำมันไป
ถุงใหญ่บ่มีบ่ถุงใหญ่บ่หัน
เอาจานให้ให้เต้นเต้นฝึกนะ เอาไปแล้วครับไป
ใส่ถุง
มาต้องไปน้ำ
นี่ถุงใหญ่เอ้า
มาต้องต้อง
ใส่ละถุงมัน
เอาเก็บอุปกรณ์เก่าให้ใส่เด้อให้ลูกหลาน
เอาถุง ใส่ละถุง
มีโกดเดียวบ่
พาของเขาออกไป น่ะเพิ่น
ไปถวายก่อน
มีโกดอันเดียวบ่
วุดวุดวุดอันนี้ไปให้เพิ่นก่อนเลย
ตัวนี้ถือแม่บ้าน
เอากำมาบ้านเลยค่ะถึงว่ามันมีอันเดียวบ่ที่มีสองอัน
ย้ำไป
ที่จริงถ้าเอาได้ทั้งสองก็ดีได้ได้ทั้งโกดเงินโกดทองนะ เป็นมงคลเฮา อืม
เงินอย่างคนแล้วคนแล้ว
ไปลุงกองไป
ปลอมมือเอาหมอไปลงก่อน
เอ้เราเงินปลอมเนี่ย
ปลอมก็ไฟใหม่
หืม
เอาหมอไปลงก่อน
ไฟมันแห้ง เอ้ย
เดี๋ยวมันไป
นี่ได้บักจก ได้บักจกก็ได้ดอก
เทลงเทลงเทลง
หาเออหาคนประเทศลงก็ได้ หารถหิฝังเองดอก ผมเมียก่อนแล้วก็ได้
อันนี้มันมีผู้เก็บเอาบ่เหรียญ ค่อยอ่ะ นะ ครับ
โอ้ยเลยผมเชื่อไม่มาเลย
เอาที่ ที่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 
น้อยแต่เขามามัน
เราคิดได้แล้วเอา
มาอยู่ขยะ
เดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้วพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอสักอีกสองเดือนนี่สามเดือนให้หลานพูดเรียน
ป้าเขามาสิบ่ได้
อืม
เหรียญหนึ่งเอาไปรถ
เดี๋ยวกันไป
เดี๋ยวพอเรียนเรียนไหมเดี๋ยวพอเขา
เอาให้เราไปนำแหน่อย่าบ่หมดหลาย
ให้ลูกให้หลานเนี่ย ขอนะขอนะขอนะ
ลูกหลานไปหาแบ่งพัน
บ่เบ่งบ่เอาเอาเรียนนี่
อืม
นี่เอา
ให้ลูกหลานติดตัวไป
พอ ไป
บ่อีกสองคน
เนี่ย
หามึงหามึง
ขอสองคนขอสองคน
หลายตัวหรอ
เหรียญมันดีเด้นี่ยิ่งบ่เข้าเด้
บอกเขาแล้วว่าจะบังพูด
บ่แล้วมันถือเหรียญ
ลุยเลยคนลุย
เอาเหรียญห้าหก
เอาเดี๋ยวอีกเดือนนึงอ่ะเนาะอันนี้
เนี่ยเนี่ย ไปนั่น
โอ้โห
เอาครบแล้ว
เออเดี๋ยวอีกสองคนบัดเพิ่นว่า
หาเบิ่ง
เอาหลานเพิ่นอีกสองคนขอโทษ นะว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
หาหาหาซอยกัน
หลานแม่ยี่ไทยเฮบัน
กูเสียวไว้ กูเสียวไว้เหรียญหนึ่ง
สองถึงสามเดือนนี่แหละเอา แม่เอ้ยให้ลูกให้ ให้หลานนะเอา
อืม เคลียร์ให้เพิ่นแหน่เด้อแม่เอ้ย เคลียร์ซอยเพิ่นแหน่
เกี่ยวไอ้หัวมัน
ถึงเวลาคือว่า
เดี๋ยว หลานไปเฮ็ดนี่เอา
หมดแล้วมั้ง
ขออีกเดือนนึงนะแม่เอ้ย
แม่นหมดแล้วบ่
ให้หลานพูดละเรียน สิแพงอยู่บ
อย่าบังตาไว้เด้อ
่
นี่เอาไป
น่านเห็นบ่
เออเอา
สองเหรียญเอาไปอีกเหรียญหนึ่งไป
เอาโอ้ยพอดีเลยบัด
พอดีเห็นบ่ขอเพิ่นล่ะ
ไปแม่เออ
บ่ขอเพิ่นล่ะเพิ่นก็
เจ้าลงก่อน
แสดงว่าหักลูกหักหลานอยู่กัน
เฮ้ย เพิ่นบังเอาไว้ เพิ่นก็อยากเอาไปนำบ่จัก
เอาหน่อยก็มา
อืม
เอามา
โอ้ยตัวนี้หรอ หนักเลยเด้อ
ว่าชนะแล้ว
โอเค